สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้อยู่กับผม AraiDCH Channel นะฮะ เอ่อวันนี้เราอยู่ในเกม Hero Combat เกมที่รวมอนิเมะไว้มากมายหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาเวทผนึกมาร โตเกียวกูโอเวอร์ลอดนะสามตัวหน้าเลย แล้วก็พวกอนิเมะหลายๆเรื่องเลยเนี่ยนัตสึนารูโตะวันพีซโอเค มันเกมนี้มันจะแยกเป็นสี่ธาตุนะครับผม ธาตุป้องกัน ธาตุ support ธาตุโจมตี แล้วก็ธาตุจู่โจม ไฟ อัศนีลมน้ำ มีทั้งหมดสี่ธาตุเนาะ เออ นี่ วันนี้ผมจะมาเล่น ชานะจากเรื่องชาคุกันโนะชานะนะฮะ เป็นสายจู่โจม ความสามารถคือเพิ่มพลังโจมตีเริ่มต้น หกร้อย แต้มนะ เกมนี้จะมี หนึ่งพัน แต้มมั้ง น่าจะใช่นะครับ โอเค ไปดูการจัดทีม จัดทีมก็จะมีคุรุมิ อสึกะ สองตัวนี้เป็นสายฟรีที่น่าจะเล่นได้ยาวๆครับผม ก็มีชานะตัวที่เราจะมาเล่นวันนี้นะ รีวิว เพราะมันโคตรเก่ง PVP โคตรโหด แต่ตีบอสไม่รู้สิงันๆมั้งครับ แล้วก็มีคิริตุ มหาเทพลูรุตนะฮะ กษัตริย์องค์เดียวของเรา แล้วก็มีอายานามิเรจากเรื่องอีวาเกเลียน เออ มาดูชนะตัวที่เราจะเล่นกันดีกว่าวันนี้ เอช พี อยู่ที่ เก้าล้านสี่ เอ ที เค สองล้านสามนะ ผมอัพ เอ ที เค มาเยอะอยู่นะ จากพวกไอค่า stat นะ แล้วก็ P def M def แปดแสนเก้า เก้าแสนหนึ่ง skill จะแยกเป็น สี่ อย่างเนาะ เกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็น สี่ สี่ หมดเลยนะครับ เอ่อ มีโจมตีทั่วไป skill พลังงาน passive skill มาดูที่ skill นะ skill จะสร้างความเสียหายแบบเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูเป้าหมายนะฮะ ก็คือตียังไงก็เข้าเป็น damage ไปเลยนะครับผม แล้วก็ skill พลังงาน อันนี้ก็เหมือน ulti ครับ จะสร้างความเสียหายเจาะเกราะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อศัตรูที่มี เอช พี ต่ำสุดนะ หากสังหารได้จะฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากไม่สังหารจะขโมยพลังงานของฝ่ายตรงข้ามมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความสามารถความเสียหายจริงโคตรโกงนะครับ เหมือนค่า def ไม่มีผลเลยเกมนี้ อันนี้เป็น passive ครับผม มีทุกตัวนะ เพิ่มเพิ่มไปจนถึงเลเวลสาม ส่วน skill นะครับ เมื่อชนะได้รับความเสียหายการโจมตีโดยตรงสะสมครบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ จะสร้างความเสียหายเจาะเกราะ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหมือนแบบโดนตีมา เอช พี ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย จะตีเจาะเกราะ สองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า หากสังหารศัตรูจะเพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หากไม่สังหารจะฟื้นฟูพลัง สองร้อย ก็เหมือนตีฮะ ถ้าไม่สังหารตีธรรมดา ถ้าสังหารก็จะบวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบ หรือเปล่า เดี๋ยวดูกัน จำไม่ได้ โอเค สามสิบ เนาะ ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อย นี่ฮะ ที่เด็ดอยู่ตรงค่าความสัมพันธ์เนาะ ชนะ ตรงนี้เลย นี่เมื่อชนะออกรบกับธาตุไฟนะครับผมสองตัวขึ้นไปก็คือมีชนะเป็นธาตุไฟกับธาตุไฟอีกหนึ่งตัวเนาะ จะบวกพลังโจมตีตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ชนะจะได้รับจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เหมือนแบบฝ่ายตรงข้ามตีมาเท่าไหร่ เอช พี เราก็จะลดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโคตรโกง วิญญาณในทีมฝ่ายเราเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับทุกตัวตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn โอเคแล้วก็ ค่าพันธะมันก็จะประมาณนี้เลย combo นัสึ combo นารูโตะ combo มาดาระอสึกะ ไปดูค่าลายสลัก ลายสลักเราจะใช้เป็นเซตนี้นะเซตอะไรเอ่ยเซต ชื่อเซตอะไรผมก็ลืมนี่ดูชื่อตรงนี้เลย เซตระเบิดกระแทกนะครับผมเซตระเบิดกระแทก ความสามารถนะครับผมความสามารถสูงสุดเลยละกันหลังโจมตีหรือ skill พลังงานนะครับจะสร้าง cri เฮ้ยไม่ใช่จะสร้าง cri เด็หมายถึงถ้าติด cri มันจะบวก damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สมมติตีไป damage สองล้านมันจะบวกอีกหนึ่งล้านนะครับผม อ่าแล้วอาจจะแปลง เอช พี เป็นแปลง damage เป็น เอช พี ด้วย โอเคปลุกพลังและสามก้อนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือฮอคัตก็คือมันแบบว่า item ติดตัวนั่นแหละประมาณนั้น บวกโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมอัพถึงสี่ดาวนะมันจะบวกอย่างละสามสิบสองนะถ้าตันมันจะบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ มาดูข้อมูล skill เฉพาะนะ ถ้าใส่อุปกรณ์นี้กับชนะมันจะบวกภูมิคุ้มกันควบคุมนะครับ แบบว่ารูรุตมี ไม่ให้ขยับร่างกายอ่า ทันจิโร่มีติดมึนงงนี่มันก็จะไม่ติดสถานะอะไรเลยนะครับ และทุกครั้งที่วิญญาณออกจากสนามรบถ้าเราคิวได้อะไรเงี้ยมันจะฟื้นฟู เอช พี บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป combo กับ เอช พี ที่ เอ่อเอาศัตรูออกบวก สามสิบ นะครับผมโอเคฟื้นฟูพลังงาน สามร้อยห้าสิบ เมื่อจบรอบเนาะ ของทั้งหมดก็ทำนองนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์ที่เล่นชนะกันเลยพลังต่างประมาณสิบกว่าล้านก็ชนะได้เกมนี้ ไปดูกันเลย